วันนี้พี่หมอรู้นะว่าหลายๆคนที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้กำลังเครียดเรื่องการเงินและภาระหนี้สินและปัญหาเรื่องการเงินในวันนี้อยู่ใช่ไหมมาดูซิว่าวันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จไหมจะเป็นดวงสำหรับคนที่แวะชมแวะดูคลิปนี้และตั้งใจดูเท่านั้นนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีก่อน ก่อนดูแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปให้พลังงานนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณที่แวะดูคลิปนี้ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบก็แล้วกันมาดูกันว่า พลังงานของไพ่จะบอกสิ่งใดนะการเงินที่กังวลใจหนี้สินที่กังวลใจวันนี้จะแก้ไขได้ไหม ดูที่ ใบแรกก่อนกันแล้วกัน ว้าวขึ้นไพ่สามไม้เท้าแปลว่าจะแก้ไขได้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาสามไม้เท้าเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆการเงินจะมาจากการงานจะมาจากการตกลงเจรจาวันนี้นะคะได้แน่นอนใบที่สองว้าวราชาเหรียญแปลว่าจะมีข่าวดีเรื่องการเงินรอคอยเงินอยู่ได้เงินได้เงินจากการเจรจาได้เงินจากดวงอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือด้วยนะแปลว่าหนี้สินของคุณจะผ่านไปได้จะแก้ไขได้หนึ่งได้จากงานแหละสองได้จากคนช่วยเหลือคนใกล้ชิดคนอุปถัมภ์แหละนะคะและรอคอยเงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินไว้จะสำเร็จจะมีข่าวดีเข้ามาในวันนี้นะจะปลดล็อกมาดูใบที่สามว้าวไพ่ The Tower นะไพ่ The Tower บอกว่าวันนี้ใจเย็นห้ามใจร้อนไม่ว่าจะโดนกดดันอะไรห้ามตอบโต้นิ่งไว้เฉยไว้ปล่อยผ่านค่อยๆแก้ใจเย็นนิ่งให้มากปัญหาทุกอย่างนะคะจะแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะอดทนให้มากวันนี้โดนกดดันมากๆเรื่องการเงินนะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าจะผ่านไปได้เชื่อพลังงานของไพ่แล้วก็รับพลังงานนี้ไปแล้วคุณจะได้เจอโอกาสดีๆความโชคดีแล้วก็ปลดหนี้แล้วแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินในวันนี้ได้หายทุกอกทุกใจ อย่างแน่นอนพิมพ์พลังงานดีๆรับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วขอให้คุณโชคดีค่ะ